ภาษาอังกฤษอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปกับ VOCAB Journey สวัสดีครับ Hello and welcome to VOCAB Journey วันนี้ Teacher Greg และน้องๆ จะพาคุณผู้ชมไปลงในน้ำไม่ใช่ครับพูดเล่น วันนี้เราจะทำความรู้จักกับผักตบชวา แต่ก่อนจะเริ่มครับ จะให้น้องๆ แนะนำตัวเอง
Hello, my name is Jirapha Silvapana. You can call me Kimchi. I am 11 years old. I'm studying at Nivatana School. Nice to meet you.
Excellent น้องกิมจิ Nice to meet you too.
Hello, my name is Gandari Nungkasem. My nickname is Minta. I come from Medina School, Khon Kaen. I am studying grade 5. I'm 10 years old. Nice to meet you.
Nice to meet you too. โอ้โห น่ารักเคยได้ยินหรือเปล่าครับในนามีข้าวแล้วในนามีอะไรครับ
ปลา
มีปลาแล้วดูมีอะไรลอยอยู่บนน้
ผักตบชวา
ผักตบชวา
ำถูกต้องครับ เอ๊ะภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงครับ
Water hyacinth.
ถูกต้อง water hyacinth แล้วคิดว่ายังไง เป็นวัชพืชหรือมันมีประโยชน์
หนูว่าน่าจะเป็นวัชพืชนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะหนูก็ว่าเป็นวัชพืช
เฮ้ย หลายคนคิดแบบนี้มันจะเต็มคลองน้ำไม่ไหลมันสกปรกไม่น่ารัก แต่รู้ไหม มันมีประโยชน์มากมาย วันนี้ Teacher Greg จะพาทุกคนไปรู้จักผักตบชวา เพราะเรามีผู้รู้จะสอนให้
เย้สวัสดีค่ะ พี่อยู่นี่นะคะ
เฮ้ย อยู่นู่นรออยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
Hello สวัสดีครับ Hi I'm ready to learn. Are you ready?
I'm ready.
Ready.
Let's go. เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใจเย็นๆนะ
<laughs> ถึงแล้วรถสีเวโวโฮรู้หรือเปล่านะครับคำว่าลงเรือและขึ้นเรือในภาษาอังกฤษแล้วต้องพูดว่ายังไงครับ
เย้ ถ้าลงเรือคงเป็น get down the boat.
Get down รู้ไหม get down แปลว่าเต้น แต่เราไม่ได้เต้น ลงเรือคือ get on get on the boat
Get on.
Get on.
เพราะอะไรครับ เราต้องเหยียบบนเรือนะครับ get on the boat แล้วขึ้นเรือคิดว่ายังไงครับ
Get out หรือเปล่าคะ
ได้อยู่นะครับ get out หรือว่า get off the boat เฮ้ย พี่วิทยากรอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับนะคะ Teacher เกรกแล้วก็น้องๆนะคะ สู่ศูนย์การเรียนรู้ผักตบชวานะคะณเดอะศาลายาเลเชอร์ปาร์คก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแก้วนะคะ เป็นวิทยากรค่ะของศูนย์การเรียนรู้ผักตบชวาแห่งนี้ค่ะ
Teacher Greg เองเพิ่งรู้ว่าผักตบชวามันมีประโยชน์ผมเองและน้องๆคิดว่าเป็นวัชพืชทิ้งดีกว่า
โอ้อันนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะว่าผักตบชวาของเรานะคะ คุณประโยชน์เหลือหลายเลย
ผักตบชวาเป็นพืชล้มลุกที่มีถิ่นกำเนิดในแถบลุ่มน้ำแอมะซอน ทวีปอเมริกาใต้ครับ เป็นพืชน้ำที่แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถพบเห็นได้ในทุกแหล่งน้ำในประเทศไทยเลยล่ะครับ และในทุกวันนี้เราสามารถนำผักตบชวามาสร้างประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเลยล่ะครับ
เดี๋ยวทางพี่แก้วนะจะพาไปดูนะคะว่าผักตบชวาเนี่ยมีประโยชน์นำไปต่อยอดเป็นมูลค่ายังไงได้บ้างค่ะ
โอเค Teacher ก็พร้อมที่สุดในโลกน้องๆ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมมากเลยค่ะ
พี่แก้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะหากพร้อมแล้วงั้นเราเชิญเลยค่ะ
ไป
Let's go!
โว้
โอ้
โอ้โห
นี่ไงคะคือผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานั่นเอง
เยอะแยะเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ Teacher Greg เองก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นบนโต๊ะมาจากผักตบชวา
ใช่ค่ะ เจ้าต้นเขียวๆที่เราเห็นในคลองนั่นแหละค่ะ
วัชพืช
Weed.
Weed ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่วัชพืช It's not a weed ดูดิครับ มันมีประโยชน์ มันแปรรูปเป็นหลายสิ่งหลายอย่างครับ
สิ่งแรกเลยนะคะที่เป็นที่นิยมในช่วงนี้ค่ะก็คือจะเป็น bubble กันกระแทกนั่นเองค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะช่วงนี้เนาะ Delivery ส่งของออนไลน์เนี่ยกำลังมาแรงพวกนี้ค่ะ
โอ้ it's soft.
เราก็เลยใช้แทนโฟมได้แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงด้วยนะคะ
อุ๊ยสุดยอดเลยค่ะ
แล้วเห็นอยู่มีไก่ด้วยอีก
นี่น่าร
เอ้ยัน่ารัก
ก
อันนี้มาจากผักตบชวา
ใช่ค่ะก็
โอ
สุดยอด
คือจะเป็นผักตบช้วาที่เราเป็นก้านยาวๆตากแห้งนะคะนำมาสานนั่นเองค่ะขึ้นรูปเป็นตะกร้าเป็นที่รองแก้วหรือว่าจะเป็นพวงกุญแจเก๋ๆก็ดีนะคะ
เดี๋ยวจะสอนให้ตะกร้าในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงครับน้องๆ
Basket.
ถูกครับ basket. This is a water hyacinth basket.
ตรงหน้านี้นะคะเห็นลายสวยๆแบบนี้นะคะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ก็เป็นกระดาษจากผักตบชวานั่นเองค่ะ
กระดาษ โอ้คำนี้ง่ายเนาะ paper
ที่ไฮไลท์ไม่แพ้กันนะคะของที่นี่ค่ะก็จะเป็นถ่านจากเจ้าผักตบชวานี่เองค่ะ
โอ้ เป็นคำที่ดีถ่านในภาษาอังกฤษ
Charcoal.
charcoal โอ้โห It's black, it's very light แบบนี้ด้วยนะครับ สีขาว
อ๋ออันนี้เป็นขั้นตอนที่2นะคะอันนี้เรายังไม่ได้นำไปเผาต้องมีการเผาก่อนถึงจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีสองแบบ before and after.
After.
Yeah, that's right, before and after. เอ๊ะแล้วอันนี้หมวกหรือเปล่า
อันนี้เป็นภาชนะหรือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับใส่เครื่องประดับ gift shop เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เราลองขึ้นรูปมาเป็นแบบถ้วยชามหรือว่าจะเป็นบล็อกกล่องอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ผักตบชวามันมีประโยชน์จริงครับ แต่ดูอย่างเดียวไม่ได้ อยากทำด้วย น้องๆ อยากทำหรือเปล่าครับ
ยากมากเลยค่ะ
ยากค่ะ
อยากทำอะไรบ้างครับ
หนูว่าหนูน่าจะอยากทำกระดาษค่ะ เพราะว่ามันสวยงามมากค่ะ
เห็นด้วยน้องกิมจิ
หนูอยากทำ bubble ค่ะ
โอเค
ในเมื่อทาง teacher แล้วก็น้องๆขอมานะคะ ที่นี่ไม่มีคำว่าไม่ได้ แต่ขั้นตอนแรกของเรานะ พร้อมที่จะลุยแล้วก็เลอะไปด้วยกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้างั้นขั้นตอนแรกเราต้องไปเก็บผักตบชวาที่คลองกันก่อนเนาะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
Let's go this way.
Let's go.
มากันเลย Let's go.
โอเค ถึงแล้วนะครับเจอแล้
ถึงแล้วค่ะ
ว เก็บยังไงครับ
ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะทำเป็น bubble กันกระแทกกันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเลือกลำต้นที่อวบๆนิดนึงค่ะ
เป็นคำที่ดีครับ ลำต้นในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงครับน้องๆ
Song.
ถูกต้องครับ stalk หรือว่า stem ก็ได้ครับ
ค่ะในส่วนของ bubble กันกระแทกนะคะ เราก็จะตัดเอาเฉพาะบริเวณที่เป็นลำต้นเท่านั้นนะคะ ส่วนรากกับใบค่ะ เราจะเอาไปทำเป็นกระดาษหรือว่าเป็นปุ๋ยต่อค่ะ
โอ้เป็นคำที่ดีครับคำว่ารากในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรดีครับ
Root.
root ถูกต้องแล้วถ้าเป็นใบไม้ก็
Leaf.
leaf ถูกต้อง leaf ก็จะมี root stem and leaf พี่แก้วระวังนะ มันอันตราย อันตรายในภาษาอังกฤษ
Dangerous.
Dangerous.
Dangerous ระวังตัวเองครับ It's a little dangerous แล้วตอนนี้เราอยู่ริมน้ำนะครับ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า river bank อย่าเข้าใจผิดนะ bank ไม่ได้แปลว่าธนาคารเสมอครับ river bank คือเราอยู่ริมน้ำแล้วพี่แก้วครับ ตัดเยอะหรือไม่เยอะ
ก็ต้องจำนวนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ไปกันกระแทก
เยอะ
ใช่ค่ะ ถ้าโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ 4-5 กอเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างกันต่อเนาะ
ได้ค่ะไปกันเลย
ค่ะ
Let's go, everyone. We're gonna clean the water hyacinth. เก็บเรียบร้อย เก็บในภาษาอังกฤษใช้คำว่า collect. We collected the water hyacinth. แล้วยังไงต่อนะครับพี่แก้ว
ค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะคะ เราก็จะสู่ขั้นตอนของการล้างค่ะ
ล้างเป็นคำที่ดี น้องๆใช้คำว่าอะไรดีครับ
Wash.
ถูกต้อง wash เช่น wash your hands, wash your water hyacinth แล้วจะล้างยังไงครับ ใช้น้ำเปล่าหรือน้ำยา
วิธีการล้างนะคะ เราจะเป็นกระบวนการธรรมชาติทั้งหมดค่ะ น้ำที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ ส่วนวิธีการล้างนะคะ จากที่น้องๆ แล้วก็ teacher สังเกตเนาะ เราก็จะเห็นเป็นพวกเศษฝุ่น เศษดิน แมลงต่างๆค่ะ เราก็จะเอาไว้พวกนี้แหละค่ะออก โดยการค่อยๆถูทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ลองดู Let's try, let's clean it.
แล้วแบบนี้มันสามารถใช้ทำ bubble ได้ไหมอะคะดำๆแบบนี้
ส่วนนี้เราต้องตัดออกค่ะ อาจจะเป็นพวกแมลงกัดกินไป
อืม อ๋อ
โอ้มินตา look at this one ว้าวยาวเหลือเกิน
It's so long.
It's a long one.
หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ค่ะเราจะมาตัดในส่วนของใบออก แต่ก่อนที่จะไปตัดกันนะคะ นี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
น่ารัก รู้ไหมคะว่าทำไมถึงเรียกว่าผักตบชวา
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีพี่แก้วทำไมถึงเรียกผักตบชวา
เพราะว่าสมัยผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเขาจะมีกิจกรรมแข่งกันด้วย นั่นก็คือนำป้องตรงนี้ค่ะ มาตบแข่งกันว่าใครดังกว่า
โอ้
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผักตบ แล้วก็มาจากหมู่เกาะชวา ก็เลยรวมกันเป็นผัก
ผักตบ
ตบชวา
ตบชวา ถ้าอย่างนั้นไหนๆได้เห็นพวกนี้แล้ว
ตบได้ไหมครับ
ใช่ค่ะมาตบกันดีกว่า1 2 3
เอ้า
แตกแล้ว
Go ahead. Oh. Right. <laughs>
สมัยนั้นเขาไม่มีแบบเทคโนโลยีเนาะมือถือแท็บเล็ตต่างๆเขาก็เลยเอากิจกรรมพื้นบ้านนะคะมาทำเป็นกิจกรรมร่วมกันภายในสังคมภายในชุมชน ทีนี้ค่ะเรามาทำต่อในเรื่องของ bubble ต่อเนาะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำการหั่นค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดในส่วนของใบออกก่อนเนาะนี่ค่ะช่วงตรงข้อบริเวณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดออกชุบแล้วเราก็ไปรวมกันที่เราตัดไว้บ้างแล้ว
โอเคแล้วตอนนี้ที่เก็คิดถึงคำว่าหั่นหรือว่าตัดเพราะในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันคือ cut
ค่ะ
cut ถูกต้องครับเช่น haircut อันนั้นตัดผม
อันนี้ที่เป็นเศษเกินๆที่ไม่สวยงามเราตัดทิ้งก่อนนะคะแต่เราไม่ได้ทิ้งไปไหนเราจะเอาไปทำกระดาษแล้วก็ปุ๋ยต่อนั่นเองค่ะ
Zero waste ไม่เสียอะไรใช้ได้หมดนะครับ
แล้วผักตบชวาเนี่ยค่ะมันทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะที่นิยมทานในบางพื้นที่เนี่ยเขาจะนิยมทานช่วงที่เป็นดอกแล้วก็ที่เป็นยอดอ่อนนะคะนิยมนำไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าจะไปทำเป็นแกงส้มก็ได้ทีนี้มาพูดถึงสรรพคุณนิดนึงค่ะว่ามีประโยชน์ยังไงนะคะในเรื่องของสมุนไพรนะคะเจ้าผักตบชวาเนี่ยมีฤทธิ์ในการขับลม
ครับ
นะคะแล้วก็ขับสารพิษในร่างกายหรือว่าอย่างสดๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถหั่นตำนะคะแล้วก็ไปพอกแผลสดได้
คำนี้แหละนะครับน้องๆมีประโยชน์ในภาษาอังกฤษมีหลายคำเลยเช่น it's useful it's helpful หรือว่า it's beneficial
เดี๋ยวให้ teacher ลองทำดูนะคะ
หั่นเรียบร้อย แล้วยังไงต่อ
ตากเพื่อไล่ความชื้นค่ะ
โอเคตากแดดในภาษาอังกฤษคือ dry หรือว่า sun dry ก็ได้
Sun dry.
Sun dry.
sun dry ถูกต้องครับ sun dried
ก่อนที่เราจะเอาไปตากแดด เราก็มาดูการเตรียมผักตบชวาสำหรับทำกระดาษกันต่อเลยครับ โดยนำเศษผักตบชวาที่เหลือใส่เข้าเครื่องปั่น เทน้ำใส่ลงไปด้วย แล้วก็ปั่นจนละเอียดเป็นเส้นใยแบบนี้ล่ะครับ
นี่ก็คือชิ้นส่วนนะคะที่เราทำการปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมาใส่ลงไปในอ่างได้เลยค่ะ
อืม
เราจับมันได้ไหมคะ
จับได้จับได้ค่ะ ช่วยกันเกลี่ยๆนะคะ ให้เขาแตกตัวนะคะ อย่างทั่วถึงเนาะ
อ้าวแล้วถ้าเป็นสีเขียวๆแบบนี้แล้วสมุดมันจะไม่เขียวตามเหรอคะ
หลังจากที่มันตากแห้งแล้วค่ะ สีเขียวนี้ก็จะค่อยๆหายไป
โอ้
มันจะเปลี่ยนสีแล้วกลิ่นจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
อาจจะมีกลิ่นอ่อนๆค่ะ
แล้วอุปกรณ์ก็ลืมสอนด้วยนะครับ ตัวนี้ในภาษาอังกฤษมีคำวิทยาศาสตร์มีคำเฉพาะเรียกว่า sieve
สี่
ถูกต้องครับ sieve อะไรที่มันใหญ่ไปก็ไม่ได้ลงในช่องนี้ แต่อะไรที่มันเล็กๆ เช่นน้ำมันจะลงไป สุดท้ายเราจะมีกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วทำยังไงนะพี่แก้วครับ
นี่ค่ะ เราก็ต้องช้อนจากริมสุดนะคะ เพื่อเป็นการต้อนเส้นใยเขาเข้ามาในตะแกรงก่อน
ถ้าอยากได้กระดาษบางๆก็เอาใส่น้อยๆแล้วก็เกลี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าหนาคือ thick thick นะครับบางก็ thin thick and thin ตรงข้ามเลยเนาะ thick and thin
แล้วก็เอาเขานะคะไปส่องกระแดด จากที่เราสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีความหนาความบางที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ต้องนำเขาไปร่อนใหม่อีกรอบนึง
แล้วเราต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้หนังสือ
การตากก็ประมาณ 3-4 วันค่ะ
Kimchi, here you go. Here's your sieve. <laughs> ลงในน้ำลึกๆ Okay, there you go. Deep in the water, come up.
โอ้
Hey.
Lot.
Okay, let's help you. Let's help.
Heavy is heavy.
Yes, it's very heavy. มันหนักจริงๆครับ Wow, beautiful. ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่เห็นอยู่นะครับ มีดอกไม้เพิ่ม เอามาทำอะไรนะครับพี่แก้ว
ดอกไม้นะคะ เราจะนำมาตกแต่งค่ะ สร้างลวดลาย
ตกแต่งในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงครับ
Decorate
ถูกต้องครับ decorate decorate our paper.
นี่ค่ะ เราก็เลือกดอกไม้ที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาตกแต่งตามจินตนาการได้เลยค่ะ
Freestyle.
ศิลปะเกรด5
Yeah. <laughs>
แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขาติดลงไปเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ เป็นยังไงบ้างครับฝีมือของเราพี่แก้วโอ้
สวยสวยมากเลยค่ะ
สวยทุกคนเลยค่ะ เต็ม10เลยค่ะ
โอ้ ได้คะแนนเยอะมาก น้องกิมจิ มีสองสีนะครับโอ้น้องมินตาก็มีความหลากหลาย แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มันยังเปียกอยู่ยังไม่แห้งทำอะไรต่อครับพี่แก้ว
ใช่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปตากค่ะ ที่โรงเรือนของเรา แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าเรามีบับเบิ้ลกันกระแทกด้วย
อ๋อที่เราทำไว้แล้ว
ใช่ค่ะ เราจะนำไปตากพร้อมกันเลย
เย
ค่ะ
้
โอเคค่ะ หากพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่โรงเรือนของเราที่ทางด้านโน้นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะไปกันเลยค่
โอเคไปกันเลย
Follow me ตามผมมาเลย
ะ
โรงเรือนของเรา
ว้าวมีของแจกไว้ด้วย
ก็วางได้เลยนะ
Over here.
เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูดีมันออกมาแล้วเป็นกระดาษแท้จริงครับ Alright น้องๆเลือกเลยนะครับ เอาชิ้นไหนครับ
หนู
น้องเอาชิ้นนี้
เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้teacher ก็จองอยู่แล้ว ดูด้านหลังโอ้ย
มันมีสีเขียวนิดนึง
เขียวชอบ แล้ววันนี้ได้คำอะไรบ้างในภาษาอังกฤษ
Sieve
คือ
ตะแกรง
เก่งมาก sieve
แล้วก็
ขออีกเอาอีก
get on the boat
get on the boat แปลว่า
ขึ้นเรือลงเรือ
ลงเรือ get on the boat
ค่ะแล้วก็ของหนูนะคะ water hyacinth แปลว่าผักตบชวานั่นเองค่ะ
เก่งมากได้หลาย ๆคำเลย แต่Teacher Greg มีคำถาม น้อง ๆ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
น้องกิมจิเป็นคนแรกนะครับคำถามคือ ผักตบชวาในภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไง A water hyacinth B celery C asparagus
ข้อ A ค่ะ water hyacinth
ข้อ A ทำไมถึงเลือกข้อ A ครับ
เพราะว่าจำได้ค่ะ
จำได้ โอ้สมองดีครับ ถูกต้องตบมือให้เธอเก่งมาก water hyacinth มาดูกันว่าน้องมินทาจะตอบถูกหรือไม่คำถามคือ ดอกของผักตบชวาออกสีอะไรครับ A pink B white C purple
Purple ค่ะ
purple ข้อ C purple สีม่วง Teacher Greg เองไม่มีสิทธิ์เฉลย เพราะไม่รู้จริงด้วย พี่แก้วว่ายังไงครับ ดอกของผักตบออกสีอะไรบ้างครับ
ดอกของผักตบชวานะคะ ก็คือเป็นสี purple ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเก่งมาก โอเค โอ้โห วันนี้สนุกมากได้ความรู้ประสบการณ์ใหม่ น้องๆ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
หนูนะคะก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ได้แบบมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผักตบชวาก็ว้าวเหมือนกันว่าผักตบชวามันทำได้เยอะมาก
สำหรับหนูนะคะก็ I feel fun and exciting and know water hyacinth can do a lot of things and water hyacinth is not a weed anymore.
ถูกต้องครับ It's not a weed ไม่ใช่วัชพืช แล้วทางบ้านอย่าลืมนะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกับเรา Thai PBS Kids Fan Page on Facebook
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ and see you again. So long, everyone. Bye bye.
บ๊ายบา ย
หั่นเรียบร้อย แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนครปฐมค่ะ
เฮ้ย ไปยังไง
<laughs> ที่จริงต้องเอาไปตากแต่ตากมันไกลไป
เฮ้ย ไปเลย นั้นมันไกลเกินไปด้วย
เอาไป ขึ้นเครื่องเลยนะคะ
โอ้ย it's a chicken แล้วไก่จะร้องว่ายังไงครับ
กุ๊กกุ๊ก
ตกลงครับกุ๊กกุ๊กและอักอักที่อเมริกา ไก่จะร้องว่ายังไงครับ
กระดูดู
เห็นไหมแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน